หน้ากากดำน้ำเป็นอุปกรณ์ดำน้ำที่จะขาดไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำลึกหรือการดำน้ำในระดับไหนก็ตาม และหากคุณกำลังมองหาหน้ากากดำน้ำมาใช้งาน หน้ากากรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะมีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เมื่อสวมใส่จะโอบรัดกับโครงหน้าได้พอดี ช่วงจมูกจะไม่บีบจนเกินไปตัวหน้ากากผลิตมาจากซิลิโคน 100% ให้สัมผัสที่นิ่มแต่กันน้ำได้ดีบริเวณเลนส์มีการออกแบบให้อยู่ในรูปทรงของหยดน้ำ เพื่อให้เลนส์ใกล้ดวงตามากขึ้น และจะช่วยให้คุณมองเห็นใต้น้ำได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยครับ ชุดดำน้ำเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยให้คุณสามารถดำน้ำลึกได้อย่างสนุกและปลอดภัย การเลือกชุดดำน้ำมาใช้งานจะต้องพิถีพิถันมากเป็นพิเศษ ชุดดำน้ำรุ่นนี้มีคุณสมบัติในการป้องกันอุณหภูมิที่เย็นจัดได้ดี สามารถสร้างความอบอุ่นให้กับผู้ใส่ได้ตัวชุดผลิตมาจากไนลอนเคลือบลามิเนตทั้งสองด้าน มีความยืดหยุ่นสูงช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังรองรับแรงกดอากาศได้ดี สวมใส่ได้สะดวกมีซิปยาวบริเวณด้านหลังนอกจากจะป้องกันความเย็นจากใต้น้ำแล้วยังป้องกันแสง UV ได้อีกด้วยครับ หากพูดถึงการดำน้ำลึกแล้วฟินดำน้ำหรือตีนกบมักจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกๆที่หลายคนนึกถึงเพราะสามารถนำมาใช้งานร่วมกับการดำน้ำทั่วๆไปได้เช่นกัน ในส่วนของฟินรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติในการช่วยให้คุณทรงตัวและเคลื่อนไหวในน้ำได้ดี มีน้ำหนักเบา ผ่านการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ สามารถสวมใส่กับเท้าเปล่าหรือใส่ร่วมกับถุงเท้าได้ ใช้โพลีเมอร์ในกระบวนการผลิตทำให้มีความแข็งแรงสูง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นสูงด้วยเช่นกันครับ ทุกครั้งที่ดำน้ำ regulator หรืออุปกรณ์ช่วยหายใจถือเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักดำน้ำมือใหม่หรือนักดำน้ำมืออาชีพก็ล้วนขาดไม่ได้ regulator รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เหมาะกับการนำมาใช้ในการดำน้ำลึก และยังเป็นรุ่นที่นิยมนำมาใช้ในการฝึกสอนการดำน้ำอีกด้วย เนื่องจากใช้งานง่ายแต่สามารถช่วยให้คุณหายใจใต้น้ำได้สะดวกขึ้น ที่สำคัญ regulator รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับถังออกซิเจนได้โดยตรง บริเวณที่กัดจะเป็นซิลิโคนที่มีความนิ่ม กัดแล้วไม่เจ็บปากและไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ด้วยครับ การดำน้ำนั้นมีความจำเป็นต้องใช้อากาศจากถังอากาศหรือถังออกซิเจนไว้เพื่อหายใจ ถังอากาศรุ่นนี้เป็นถังอากาศที่มีความจุอากาศถึง 3,000 ไซหรือนำมาใช้งานได้ 20-30 นาที จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นักดำน้ำน่าจะสนใจกันอยู่ไม่น้อย ตัวถังผลิตมาจากอลูมิเนียมและสเตนเลสที่ทนทานต่อน้ำและความเย็น มีน้ำหนักเพียง 2 กิโลกรัมเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นนักดำน้ำชายหรือหญิงก็สามารถใช้งานได้ ทั้งนี้ควรเก็บรักษาให้ห่างจากความร้อนและก่อนนำมาใช้งานต้องตรวจสอบสภาพให้ละเอียดอยู่เสมอครับ การดำน้ำลึกมักจะมีแสงสว่างที่ไม่เพียงพอ ทำให้คุณไม่สามารถมองเห็นบรรยากาศต่างๆได้อย่างเต็มที่ ไฟฉายกระบอกนี้จะช่วยให้คุณสำรวจใต้น้ำได้สะดวกมากขึ้น เพราะออกแบบมาเพื่อใช้ใต้น้ำได้ สามารถทนต่อน้ำลึกได้ถึง 80 เมตร ไฟที่ส่องออกมาเป็นไฟสีขาวมีความสว่างสูงสุด 800 ลูเมน จะมีความเข้มบริเวณกลางดวงไฟมากที่สุด ทำให้คุณสามารถใช้ส่องบริเวณเฉพาะเพื่อตรวจสอบได้ดีมากยิ่งขึ้น มีขนาดเล็กพกพาสะดวกสามารถใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 6 ชั่วโมงครับ BCD หรือ Buoyancy Compensator Device เปรียบเสมือนเสื้อชูชีพสำหรับนักดำน้ำทุกคน BCD รุ่นนี้เหมาะกับการนำมาใช้งานในการดำน้ำได้หลายระดับ คุณสามารถปรับปริมาณลมเพื่อให้สอดคล้องกับระดับน้ำและน้ำหนักตัวของตนเองได้ ทั้งยังเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ดำน้ำอื่นๆได้หลากหลาย โครงสร้างมีความแข็งแรงในระดับเดียวกับเสื้อเกราะกันกระสุน ปรับระดับให้กระชับได้ นอกจากนี้ยังมีขนาดให้เลือกมากมายตามขนาดตัวของผู้ใช้ครับ โดยปกติแล้วแม้ว่าจะสวมใส่อุปกรณ์ดำน้ำแบบครบครัน แต่การจะให้ร่างกายของมนุษย์จมลงใต้นั้นจำเป็นต้องมีสิ่งของที่ช่วยถ่วงน้ำหนัก ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการผลิตเข็มขัดถ่วงน้ำหนักออกมา เข็มขัดเส้นนี้เป็นเข็มขัดถ่วงน้ำหนักที่สามารถปรับให้เข้ากับรูปร่างของผู้ใช้งานได้ เพราะมีความยาวมากถึง 70 นิ้ว ซึ่งยาวมากกว่าเข็มขัดถ่วงน้ำหนักทั่วๆไปบริเวณหัวเข็มขัดผลิตมาจากสเตนเลส แข็งแรงทนต่อน้ำและความเย็นได้ดีครับ ทุกครั้งที่ดำน้ำลึก คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำบ้าง หลายครั้งคุณอาจเกิดปัญหากับเชือก สาหร่ายหรือวัตถุใดๆก็ตามที่เข้ามาพันรอบตัวจนทำให้เคลื่อนที่ได้ไม่สะดวก การพกมีดไปใช้เพื่อตัดสิ่งเหล่านี้จะเป็นการปกป้องคุณได้ในระดับหนึ่ง มีดเล่มนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถใช้งานใต้น้ำได้ บริเวณใบมีดเคลือบด้วย PTFE ที่ช่วยปกป้องใบมีดจากน้ำสามารถปลดมีดออกจากปลอกได้ด้วยมือข้างเดียว มีขนาดกระทัดรัด เหมาะกับการมีติดตัวไว้ในขณะดำน้ำเป็นอย่างยิ่ง ใต้น้ำมักจะเต็มไปด้วยภาพและบรรยากาศที่หลายคนต่างไม่คุ้นเคย การที่จะจดจำและเก็บภาพเหล่านั้นไว้ในความทรงจำ เมื่อเวลาผ่านไปก็อาจจะหลงลืม แต่หากจะนำกล้องลงไปถ่ายรูปใต้น้ำก็อาจได้รับความเสียหาย ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการผลิตเคสสำหรับกล้องเพื่อใช้ในการดำน้ำออกมา เคสรุ่นนี้สามารถใช้งานร่วมกับกล้อง Canon G7X Mark III ได้ช่วยปกป้องกล้องจากน้ำและอุณหภูมิที่เย็นจัด มีคุณสมบัติป้องกันการแข็งตัวจากความเย็น ช่วยให้การเก็บรูปถ่ายใต้น้ำเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นครับ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด